สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทะเลอ่าวไทยนะครับ ที่หัวหินนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณ ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศ ชายหาดทะเลหัวหิน ฝั่งนี้นะครับไปทาง โรงแรมรถไฟนะครับ โรงแรมรถไฟหัวหินนะฮะ ก็วันนี้นะครับบรรยากาศ ที่หัวหินอากาศหนาวแล้วก็มี ลมแรงนะครับ ทำให้คลื่นทะเลค่อนข้างจะ แรงนิดนึงนะฮะ แล้วก็คลื่นสูงด้วยนะครับวันนี้ ก็พาเพื่อนๆทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศนะครับ ใครที่ อยากจะมาเที่ยวทะเลนะครับ ก็ ดูสภาพอากาศนะครับให้ดีๆนะฮะแล้วก็ วางแผนการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางด้วยรถส่วนตัวหรือว่า จะนั่งรถไฟมาก็ได้นะครับ รถไฟก็มาลงที่ สถานีหัวหิน หรือว่าถ้าสะดวกมารถไฟนำเที่ยวขบวนรถ สวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ก็ จะได้บรรยากาศ แบบนี้นะฮะ ทะเลหัวหินนะครับ ก็สวยงามนะครับ แต่ว่าวันนี้คลื่นแรงนิดนึง นะฮะ เพราะว่ามี ลมค่อนข้างแรง ในบรรยากาศ หน้าหนาวนะครับฤดูหนาว ฝั่งนี้ที่ผม แพนกล้องอยู่ก็คือฝั่งสะพานปลาหัวหินนะครับ ผมยืนอยู่ที่บริเวณศาล เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ ฝั่งนู้นเป็นสะพานปลาหัวหินนะครับ โอ้คลื่นแรงมากนะฮะ ตรงนี้เป็นโขดหินนะครับ ที่เห็นด้านขวามือก็เป็นกำแพงศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยก็คือลมแรงมากแล้วก็เย็นสบายนะฮะเหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนอ่านหนังสือ หรือว่า เอาเปลมาผูกนอนก็ โหหลับสบายนะฮะมีเสียงคลื่นกระทบ ฝั่ง นะครับกล่อมได้อย่างดีเลยนะฮะ หรือว่า ใครที่เป็น สายดริงก์ก็ มานั่งทานอาหารนะครับ นะฮะแล้วก็ เครื่องดื่มนะครับก็ เพลิดเพลินนะครับในช่วง ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับก็อากาศจะเย็นกว่านี้แล้วก็ลมน่าจะแรงขึ้นกว่านี้อีกนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆให้ได้ชมกันนะครับบรรยากาศที่หัวหินนะครับ